วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงกาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงปอเลิงอยู่กูวางสมยังโอรังคาถาตุโยพสุขโตปุโย ยิงประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมจีสกาพระสัพพยุตตยาถวยพุงขาจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบยอ วายขอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิพพานขอสัพพญานพระเป็น